สวัสดีครับชาวกุมครับ ผมณัฐการแก้วเพิ่มดูดวงชาวกุมดวงดีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นภาพรวมของดวงทั้งปีนะครับ ชาวกุมคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมของทุกปี หรือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีกุมก็ดูประกอบกันได้นะครับ ไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็ไลน์มาถามนะครับแฟนคลับเป็นห่วงให้ดูแลสุขภาพนะครับ เมื่อวานนี้ก็ดูดวงกับ <coughs> คุณยานนิสาที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับเป็นโควิดกันทั้งครอบครัวนะครับ ต่างคนต่างไอคุยกันผมก็ไม่ค่อยสบายเป็นภูมิแพ้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ดีแล้วครับไปโรงพยาบาลมาเรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับ <coughs> ไม่เป็นโควิด <coughs> ก่อนอื่นมาดู คอมเมนต์นะครับ ว่า <coughs> มีลูกศิษย์ที่ดูไปปีที่แล้วเขาคอมเมนต์มานะครับบอกว่าคราวก่อน อาจารย์บอกจะมีผู้ใหญ่มาเสนองานใหญ่ให้ควรรับไว้ดีไหมนะครับนี่ก็ผมถ่ายรูปมาให้ดูเพื่อเป็นหลักฐานนะครับจะได้ไม่หาว่าโม้นะครับ ซึ่งก็เป็นจริงได้สร้างพระหลวงพ่อทวดหน้าตักห้าเมตรสำเร็จนะครับ เขาบอกว่า คราวก่อนอาจารย์ดูให้และเตือนแม่นมากๆนะครับ อันนี้อีกคนนะครับเป็น ระดับผู้บริหารนะครับ เคยดูดวงก่อนหน้านั้นบอกอย่าเพิ่งออกจากงานดวงเรื่องงานมีปัญหา สุดสุดท้ายเขาทนไม่ได้ต้องออกจากงานนะครับออกจากงานต้องใช้เวลาหางานนานแต่ก็ผมบอกว่ายังไงก็ได้ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเขาบอกรายงานมานะครับเมื่อวาน อาจารย์คะหนูได้งานแล้วเริ่มหนึ่งกุมภาอาจารย์แม่นมากครับ อยากดูต่ออีกนะครับว่างานใหม่เป็นยังไงตอนนี้เขาเสนอมาอีกสองงานอีกนะครับช่วงนี้งานเข้าเยอะนะครับ <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงดวงขึ้นนะครับ <coughs> ทั้งๆที่เงินเดือนค่อนข้างสูงนะครับเงินเดือนแสนกว่าบาทเขาก็ยังสามารถหางานได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้นะครับ ช่วงชีวิตของคนเรามันต้องมีจังหวะดีๆเข้ามาบ้างนะครับ <coughs> ช่วงดวงดาวเกื้อหนุนดวงชะตานะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็สามารถฟันฝ่าไปได้ถ้าพื้นดวงดีและดวงจรมาดีนะครับขอเป็นกำลังใจให้ชาวกลุ่มทุกท่านสู้ๆนะครับ <coughs> นะยิ่งเจอปัญหาเราต้องคิดบวกนะครับต้องคิดว่าเราต้องทำได้นะเราต้องรอดนะครับ นะอย่าท้อแท้และท้อถอยนะครับ เพราะในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมามีคนไทยในต่างประเทศหลายประเทศนะครับเห็นคนในประเทศเขาเสียชีวิตกันเยอะแต่คนไทยเขาบอกเขาตั้งจิตอธิษฐานขอให้รอดขอให้มีโอกาสกลับมาหาแม่นะครับที่เมืองไทย ไม่ว่าที่ประเทศจีนหรือ ยุโรปอเมริกาเนี่ยนะครับหลายคนนะครับเขาตั้งจิตอธิษฐานขอให้รอด ผลสุดท้ายเขาก็รอดนะครับ ในโชคชะตาของคนเราเนี่ยนะครับกำลังใจนี่สำคัญมากนะครับ ขอให้คิดบวกคิดว่าเราต้องชนะเราต้องผ่านจุดวิกฤตของชีวิตไปได้นะครับ และทุกอย่างก็สามารถผ่านไปได้นะครับ นะครับก่อนอื่นมาดู นะครับ มุมดาวนะครับ ช่วง มุมดาวของชาว กุมนะครับ <coughs> ดาวประจำตัว เป็นสี่กับลัคนานะครับเป็นมุมดาวที่เหมือนกับไม่ค่อยเกื้อหนุนดวงชะตาเท่าไหร่นะครับเป็นดวงที่ ค่อนข้างจะกดดันแต่มีดาวมฤตยูเป็นดาวโยกนะครับกับดาวอังคารที่โยกลัคนาอยู่เป็นเกษตรตอนนี้นะครับก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ แล้วก็ อาจจะเป็นช่วงที่อึดอัดอยู่ช่วงหนึ่งช่วงต้นปีนะครับ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ก็อยู่วินาศเนี่ยนะครับ มุมดาวก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ มาดูดาวใหญ่นะครับดาวมฤตยูเนี่ยนะครับถ้ามฤตยูเดิมใครเสียเนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำให้มีเหตุให้ย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่ที่ทำงานเยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมาหรือธุรกิจการงานมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นเคยจับธุรกิจอย่างหนึ่งแล้วไปจับอีกธุรกิจอย่างหนึ่งนะครับแบบพลิกไปเลยนะครับ แต่ถ้าดาวมฤตยูใครดีก็มีโอกาสได้บ้านได้รถยนต์นะครับในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาจนถึงกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ มาดูดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์วินาศจรเข้าวินาศเป็นเกษตรก็ถือว่าดีนะครับดาววินาศเข้าวินาศก็แปลว่าชีวิตนี้จะไม่พบกับความวินาศอีกต่อไปแล้วนะครับได้ผ่านพ้นจุดเลวร้ายของชีวิตไปแล้วนะครับถ้ามีคดีความล้มละลายก็มีโอกาสเอาชนะคดีไปได้นะครับผ่านพ้นวิกฤตของชีวิตไปได้นะครับ อีกอย่างดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์เมื่อเข้าวินาศไปแล้วก็ให้โทษทุกข์อะไรไม่ค่อยได้นะครับก็ทำให้ชีวิต เริ่มมีความหวังมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ แต่ก็อาจจะทำให้ ชาวกุมประมาทได้เหมือนกันนะครับดาวเข้าวินาศนะครับ อาจทำให้เกิดความเสียหายนะครับอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องบ้านนะครับต้องระวังเหมือนกันนะครับ ทำให้เกิดเสียหายทางด้านการเงินได้นะครับ หรืออาจจะถูกคนทรยศหักหลังแค่นั้นเองนะครับ ด้านเสียของดาวอยู่วินาศหรือสุขภาพก็อาจจะโรคเกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็นหรือภูมิแพ้นะครับกลับมากำเริบ มาดูดาวราหูดาวตนุรักษ์ไปอยู่พันธุเป็นนิจนะครับ ก็ถือว่าเป็นดาวที่กำลังอ่อนแอนะครับ ก็ทำให้ชาวกุมเนี่ยรักครอบครัวมากขึ้นนะครับจากปีที่ผ่านมาอาจจะชอบสนุกเฮฮาปาร์ตี้ไม่ค่อยสนใจครอบครัวเท่าไหร่ปีนี้กลับมารักครอบครัวมากขึ้นนะครับบางคน แม้จะเดือดร้อนจากปัญหาเศรษฐกิจหรือปัญหาโควิดก็อาจจะกลับไปพึ่งครอบครัวพ่อแม่พี่น้องได้นะครับ มาดู แต่ดาวราหูเข้าพันธุก็ถือว่าเป็นดวงร้าวเหมือนกันนะครับ ราหูสองสี่ซ้อนสิบสองเนี่ยนะครับต้องระวังโจรขึ้นบ้านหรือปลวกสัตว์แมลงเข้าบ้านนะครับ หรือระวังมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถยนต์หรือที่ดินหรือมีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับ ญาติพี่น้องเจ็บป่วย มาดูดาวพฤหัสนะครับดาวกระดุมพระลาภะเข้าวินาศนะครับในช่วง ต้นปีนะครับมกราถึง มีนาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับการเงินการทองอาจจะเสียหายเยอะนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเจ็บป่วยนะครับหรือระวังสุขภาพของเจ้าชะตาด้วยเหมือนกันนะครับ การเงินการทองอาจจะเสียหายนะครับช่วงนี้อย่า เสี่ยงอะไรมากนะครับ แต่ก็มีช่วงหนึ่งที่ดาวพฤหัสให้คุณนะครับช่วงเมษาถึงกันยาเมษาไปแล้วนะครับถือว่าดาวพฤหัสให้คุณตลอดเลยนะครับ ทำให้ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นมีชีวิตมีความสุข มีความปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะครับดวงได้ นระเกณฑ์นระอุดมเกณฑ์ทำให้ฐานะการเงินดีขึ้นด้วยนะครับ โอเคมาดูด้านการงานนะครับโดยภาพรวมแล้วการงานชาวกุมดีขึ้นนะครับมีความมั่นคงไม่ผันผวนมีปัญหาเหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ เพราะดาวอังคารดาวการงานเนี่ยโคจรตามปกตินะครับไม่วิปริตผิดปกติเหมือนช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ยิ่งช่วงต้นปีมีงานมั่นคงก้าวหน้านะครับสามารถขยับขยายงานได้ดีขึ้นนะครับ ท่านที่จะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ดาวการงานช่วง มกราจนถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ดาวการงาน เป็นเกษตรโยกหน้าลัคนาด้วยนะครับ ก็ถือว่า โดดเด่นทีเดียวนะครับ แต่ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับในช่วงที่ ดาว การงานเนี่ยนะครับดาวอังคาร ช่วงมิถุนาถึงกรกฎาเนี่ยนะครับดาวอังคารจร เข้าเรือนอริเล็งกับดาวเสาร์ในเรือนวินาศเนี่ยนะครับช่วงนี้การงานอาจจะมีปัญหานะครับ มีศัตรูมีคู่แข่งนะครับ ทำให้การงานเสียหายนะครับแต่ก็สามารถต่อสู้แก้ไขปัญหาได้สามารถ ดึงลูกค้ากลับมาได้เหมือนเดิมนะครับ นะ และงานก็อาจจะมีปัญหาในช่วงเดือน ยี่สิบเอ็ด ตุลาถึง วันที่ หก กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาเนี่ยนะครับเนื่องจากดาวอังคารจรเข้าเรือนมรณะเนี่ยนะครับ นะอาจจะมีงานต้องซ่อมแซมต้องแก้ไขนะครับต้องปรับปรุงนะครับ บางคนก็อาจจะออกจากงานก็ได้ในช่วงนี้นะครับลูกจ้างก็มีเกณฑ์ที่จะตกงานนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำงานให้ดีนะครับ หรือ เอ่อ ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลกลับเป็นผลดีนะครับหรืองานการซ่อมแซมนะครับนะก็อาจจะมีงานเข้ามาเยอะนะครับนะแต่ถ้างานนอกจากอาชีพอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับก็อาจจะ มีปัญหาเรื่องงานหนักหน่อยนะครับ หรืออย่างมากก็อาจจะถูกโยกย้ายนะครับโยกย้ายงานออกไปอยู่ต่างจังหวัดหรือย้ายจากงานประจำ ออกไปเป็นงานเซลล์นะครับต้องเดินทางบ่อยนะครับ หลังจาก ยี่สิบเอ็ด ตุลาไปแล้วนะครับการงาน จะดีมากนะครับ ดาวดาวการงานสัมผัสดีกับลัคนานะครับ เข้าเรือนกัมมะและลาภะในช่วงปลายปีโชคดีมากนะครับการงานดีมาก การงานจะดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปเลยนะครับในเฉพาะช่วงปลายปีงานมั่นคงมีโชคลาภจากการงานนะครับ งานเข้ามาเยอะงานไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะครับ ช่วงนี้งานหนักทีเดียวนะครับแต่ก็ดีครับงานหนักเงินก็เยอะนะครับ มาดูด้านการเงินนะครับ ช่วง มกราถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นช่วงการเงินเสียหายนะครับรายจ่ายเยอะนะครับบางคนตกงานไม่มีรายได้นะครับ บางคนเก็บเงินไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องบริหารการเงินให้ดีนะครับ เงินที่สะสมมามักจะมีเหตุให้นำออกมาใช้นะครับไม่ควรเสี่ยงในการลงทุนเล่นหุ้นเล่นหวยหรือเก็งกำไรมากนะครับ ผิดพลาดเสียหายขึ้นมาทำให้เงินช็อตได้นะครับ แล้วก็ไม่ควรจะลงทุนอะไรใหม่ๆด้วยในช่วงนี้นะครับเพราะจะทำให้ทุนหายกำไรหดนะครับ บางคนจะถูกเพื่อนสนิททรยศหักหลังนะครับบางคนหยิบยืมเงินไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนนะครับได้รับความเดือดร้อนเสียหายด้านการเงินจากเพื่อนฝูงนะครับ แต่ชาวกุมเนี่ยเป็นคนฉลาดไหวพริบดีนะครับดาวราหูเป็นดาวประจำตัวนะจอมฉลาดไหวพริบดีนะครับ ก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ด้านการเงินได้เป็นอย่างดีนะครับ ตั้งแต่เมษาเป็นต้นไปนะครับการเงินของชาวกุมจะดีมากขึ้นนะครับจะมีความมั่นคงมีเงินเข้ามาเยอะนะครับดาวการเงินโชคลาภทับตัวเนี่ยนะครับ ชาวกุมจะมีความคิดพลิกแพลงหาเงินได้ดีนะครับหาเงินเก่งนะครับเงินทับตัว มีเงินทับตัวมีโชคลาภอยู่เสมอนะครับจะหยิบจับอะไรก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับโอ้ช่วงนี้โชคดีมากนะครับชาวกุมนะเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตช่วงหนึ่งนะครับ ได้เวลากอบโกยนะครับได้เวลาสร้างผลงานสร้างเงินนะครับพยายามตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับ ชาวกุมจะได้ผลประโยชน์หรือกำไรจากการทำงานหรือการลงทุนการนะครับจะได้เงินเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับการเงินหมุนเวียนดีมีสภาพคล่องสูงทีเดียวนะครับ ยิ่งดาวพฤหัสบดีเดิมของใครเนี่ยนะครับเป็นดาวดีเป็นเกษตร มหาอุดมหาจักรหรือเป็นราชาโชคนะครับจรมาเป็นเดชเป็นสีนี่โอ้โหเงินหลั่งไหลเข้ามาแบบ เอ่อเยอะแยะนะครับถือว่าโชคดีมากนะครับจะมี ฐานะการเงินร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งอย่างแน่นอนครับ การเงินการเงินชาวกุมจะดียาวไปถึงปี หกห้าหกหก เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าช่วงปี หกสี่ ช่วงหนึ่งก็ถึงปี หกห้า เนี่ยครับดาวพฤหัสจรมาทับลัคนาก็ได้ดวงนระเกณฑ์และก็นระอุดมเกณฑ์แปลว่าดวงเศรษฐีเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตนะครับขอให้พยายามตั้งใจทำงานหาเงินให้เต็มที่นะครับ แต่ก็ระวังการเงินอาจจะมีเหตุให้เสียหายบ้างในช่วงที่ดาวพุธจรไปทับดาวราหูนะครับยิ่งดาวพุธไกลจรเป็นกาลีหรือราหูจรเป็นกาลีเนี่ยนะครับ มันทับกันดาวพุธเป็น ในช่วง ยี่สิบสี่ กุมภาถึง สิบสี่ เมษายนเนี่ยนะครับดาวพุธ จรมาทับดาวราหูคู่ศัตรูนะครับระวังเอกสารสัญญาผิดพลาดเสียหายหรือเกิดคดีความ นะครับหรือมีเหตุให้ซ่อมรถซ่อมบ้านนะครับขับรถขับราก็อย่าประมาทนะครับ อาจจะระวังโจรเข้าบ้านด้วยนะครับหรือสัตว์แมลงกัดต่อยเข้าบ้านนะครับ มีปลวกแมลงเข้าบ้านช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ หรือถ้าเป็นคดีความก็อาจจะเป็นคดีความเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถยนต์หรือที่ดินนะครับ แต่ก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากนะครับคงไม่ได้เกิดขึ้นกับคนทุกคนนะครับ ยกเว้นดาวพุธดาวราหูเดิมเป็นดาวที่เสียเนี่ยนะครับจรเป็นกาลีก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังป้องกันทรัพย์สินของตัวเองให้ดีนะครับ ระวังฟืนไฟในบ้านด้วยนะครับระวังลมพายุนะ อะไรเสียหายก็ให้ซ่อมแซมเข้าไว้นะครับทั้งบ้านทั้งรถนะครับไม่งั้นมันจะเสียหายบานปลายเข้าไปใหญ่นะครับ มาดูด้านความรักคู่ครองนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยชาวธนูอาจจะสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ละล้านะครับไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เพราะช่วงดาวประจำตัวเข้าปุตตะในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ดาวประจำตัวเข้า พันธุก็ถือว่ารักครอบครัวมากขึ้นนะครับไม่ค่อยไปสนุกสนานที่ไหนเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่กับครอบครัวนะครับอยู่กับพ่อแม่พี่น้องนะ <coughs> ก็ทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ในครอบครัวก็รู้สึกจะดีขึ้นนะครับ ทำให้ความรักก็ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ ที่ผ่านมาอาจจะสนุกสนานกินการเที่ยวบันเทิงนะครับปีนี้เริ่มกลับตัวกลับใจห่วงใยครอบครัวมากขึ้นนะครับ คนที่มีครอบครัวความรักจะดีมากขึ้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะครับ คนโสดก็มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่ดีมีการศึกษาหาเงินเก่งนะครับชีวิตรักเริ่มมีความฝันความหวังกำลังใจ และสุขใจยิ่งนักนะครับยิ่งหลังเมษาไปแล้วสบายหายห่วงเลยครับ ขออภัยนะครับ ด้านอุบัติเหตุและสุขภาพนะครับชาวกุมอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับเพราะดาวประจำตัวไปเป็นนิดเนี่ยนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ดีนะครับเป็นไปได้อายุ สี่สิบ ขึ้นไปก็ให้ไปเช็คสุขภาพหน่อยนะครับ ก็ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยนะครับแมลงเข้าบ้านเนี่ยนะครับอาจจะเป็นตัวต่อตัวผึ้งหรือตัวแมลงปลวกเข้าบ้านเนี่ยนะครับ นอกจากนี้ระวังโจรเข้าบ้านและถูกทำร้ายร่างกายนะครับ ในช่วง ที่ดาว ยิ่งถ้าดาวราหูใครเป็นดาวเสียจรมาเป็นกาลีต้องระวังมากเป็นพิเศษนะครับ นะในช่วง ยี่สิบสี่ กุมภาถึง สิบห้า เมษายนเนี่ยนะครับนะ เพราะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวมรณะจรมาทับดาวราหูคู่ศัตรูนะครับ ระวังมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนบ้านมีปากมีเสียงทะเลาะกับเพื่อนบ้านหรือมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับปากและฟันหรือลำไส้ท้องนะครับ บางคนก็ <coughs> กระเพาะลำไส้นะครับ นอกจากนี้ก็ระวังสุขภาพของพ่อแม่นะครับ บุคคลภายในครอบครัวนะครับมีเกณฑ์จะเจ็บป่วยนะครับ คำเตือนนะครับขอให้ฟัง คำทำนายนี่เป็นแค่ไกด์ไลน์ของชีวิตเท่านั้นนะครับอย่าไปยึดมั่นถือมั่นมากนะครับ เพราะเป็นภาพรวมความน่าจะเป็นของดวงเท่านั้นนะครับ ทายดีก็อย่าเหลิงทายร้ายก็อย่าท้อนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันต้องสู้จึงจะชนะนะครับอย่าอาศัยดวงอย่างเดียวนะ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับเห็นไหมโบราณท่านยังเตือนไว้เลยนะครับอย่าคอยแต่วาสนานะครับ นะทุกอย่างมันต้องลงมือทำ ถ้ามัวแต่รอโชควาสนาไม่ทำมาหากิน ดวงจะดีเด่นแค่ไหนก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นนะครับ มีผมเห็นมาเยอะแล้วครับบางคนดวงดีนะอดอยากยากจนเพราะขี้เกียจนะ บางคนติดยาเสพติดไม่ทำมาหากินนะ เบียดเบียนพ่อแม่ขอเงินพ่อแม่กินอย่างเดียวนะยุคเด็กทุกวันนี้เป็นกันเยอะนะครับ บางคนมีดาวดีแค่ดวงเดียวเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านก็มีนะครับเท่าที่ผมดูดวงมาเพราะฉะนั้นก็นี่แหละคนรวยส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเชื่อดวงกันเท่าไหร่นะครับ เขาเชื่อการกระทำนะ ตั้งใจมุ่งมั่นมีเป้าหมายในชีวิตนะครับ เพราะคนที่รวยเนี่ยเขาคิดถึงความรวยนะครับ แต่คนที่จนเนี่ยคือไม่คิดจะรวยนะก็เลยไม่มีโอกาสรวยนะครับ อยากรวยต้องมีความคิดมีสติปัญญา มีเหตุผลในการสร้างฐานะนะครับ ขออภัยครับ วันนี้มาแจกคาถาหัวใจเศรษฐีนะครับจะเผื่อจะได้ร่ำรวยนะ อุอากะสะนะครับนี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยนะครับเป็นหัวใจเศรษฐีนะครับ ใครท่องสามเวลาหลังอาหารยิ่งดีเลยนะครับเหมือนเป็นวิตามินเลยนะครับจะทำให้รวยเร็วนะครับ ท่องแล้วต้องทำตามด้วยนะครับ นะต้องยิ่งคิดจินตนาการถึงความรวยก่อนนอนทุกวันเนี่ยจะดีมากนะใช้พลังจิตคิดบวกคิดถึงเงินทองไหลมาเทมานะครับ คิดทำงานดี งานดี เงินดีนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับอุ อุ อุมาจากอุฏฐานสัมปทานะครับถึงพร้อมด้วยการขยันหมั่นเพียรในการแสวงหาทรัพย์สินเงินทองนะครับ นะเราต้องขยันหานะครับถ้าไม่ขยัน เงินมันจะมาจากไหนนะครับเป็นไปไม่ได้ที่นอนอยู่เฉยๆแล้วเงินวิ่งมาหานะครับ ทุกอย่างต้องเกิดจากความคิดและการกระทำทั้งนั้นนะครับ ข้อที่สอง R R มาจากอารักขสัมปทานะครับแปลว่าการรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาแล้วนะครับพยายาม ขยันหารักษาทรัพย์สมบัติไว้ให้ดีนะครับ จะใช้จ่ายอะไรต้องคิดให้รอบคอบอย่าฟุ่มเฟือยนะครับ ใช้จ่ายเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับหรืออยู่อย่างพอเพียงอย่างที่รัชกาลที่ท่านสอนมานะครับรัชกาลที่เก้าของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็กะนะครับ กะมาจากกัลยาณมิตรตาแปลว่าคบกัลยาณมิตรที่ดีนะครับคบเพื่อนที่ดีก็ชักชวนเราไปหาเงินหาทองหางานทำนะครับ แต่ถ้าเป็นเพื่อนที่ไม่ดีก็ชวนเรากินเราเที่ยวเล่นการพนันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกคบเพื่อนนะครับ อยากรวยต้องคบคนรวยนะครับอยากจนคบคนจนนะครับ คนจนก็ตั้งวงกินเหล้ากันทุกวันตอนเย็นนะครับไม่ต้องทำมาหากินอะไรนะก็เลยโอกาสร่ำรวยก็จะยากนะครับ หรือไปเล่นการพนันเนี่ยนะครับโอกาสเสียหายเยอะนะครับ แล้วก็สะสะมาจากสะ สมะสมชีวิตานะครับแปลว่าใช้ชีวิตแบบพอเพียงเหมาะสมกับรายได้นะครับ ได้มาน้อยใช้น้อยนะครับ ใช้สอยอย่างประหยัด ได้เงินเยอะก็ใช้เยอะนะครับหาเงินมาก็ต้องแบ่งปันเงินออกเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งก็ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ประจำเดือนนะครับส่วนที่สองก็เก็บไว้ประจำนะครับ ส่วนที่สามก็ฉุกเฉินนะครับ หรือส่วนที่สี่ก็ได้นะครับเป็นไว้ทำบุญไว้ให้พ่อให้แม่นะครับยิ่งดีเลยนะครับมีสี่ส่วนนะครับ ยิ่งทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับ ยิ่งให้เงินพ่อแม่หรือผู้มีอุปการะคุณเนี่ยนะครับเงินทองยิ่งจะไหลมาเทมานะครับผมเคยได้ผลมาแล้วนะครับ ช่วง ก่อนหน้านั้นผมไม่ค่อยให้เงินแม่เท่าไหร่พอช่วงหลังผมให้เงินแม่เยอะเงินก็จะเข้ามาเยอะมากนะครับแปลกเหมือนกันนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าบุญกุศลที่เราทำ มันจะตอบกลับมานะครับเขาว่ายิ่งให้ยิ่งได้นะครับ เงินก็เหมือนกันผมก็ให้ ใครเดือดร้อนก็ช่วยเหลือไปเยอะนะครับและเงินมันก็กลับคืนมานะครับเท่าที่ผมสังเกตดู พอทำบุญไป เงินก็กลับเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ <coughs> เราวางแผนชีวิตให้ดีนะครับ ชีวิตต้องวางแผนนะครับ เอาสรุปสั้นๆว่า อุอากะสะท่องให้ได้นะครับ ยิ่ง หลังอาหารทุกวันยิ่งดีนะครับก่อนนอนสักสิบรอบยิ่งดีนะครับแล้วก็นึกถึงว่า ความหมายของมันด้วยนะครับสี่อย่างเนี่ยนะครับ คิดไว้จำได้ไว้ในใจเลยนะครับ รับรองภายในหนึ่งปีจะฐานะดีขึ้นแน่นอนการเงินจะร่ำรวยขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ฝันอย่างเดียวไม่ลงมือทำนะครับ ลงมือทำเท่านั้นถึงจะสำเร็จถึงจะร่ำรวยนะครับ สรุปแล้วคือคือ อุอากะสะขยันแสวงหารักษาทรัพย์สินให้ดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับ ขอบคุณชาวกุมทุกท่านชาวกุมทุกท่านนะครับที่ฟังคลิปของอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับ ไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับใครทำแบบนี้ก็ขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ